ในยุคที่ทุกอย่างเป็นดิจิทัลไปหมดแล้ว เคยสงสัยกันไหมครับว่าเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐที่เราเข้าไปใช้งานกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันปลอดภัยแค่ไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกมาตรฐานความปลอดภัยเว็บไซต์ฉบับแรกของประเทศไทยกันครับ ที่จะมาเป็นเหมือนเกราะป้องกันใหม่ให้กับข้อมูลของเราทุกคนเลย
คือการที่บริการภาครัฐย้ายไปอยู่บนโลกออนไลน์เนี่ย มันก็สะดวกสบายขึ้นเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เหมือนเราเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ๆ ที่มันร้ายแรง แล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างกว่าที่เราเคยเจอมาเลย โห ลองดูตัวเลขนี้สิครับ ปัจจุบันเนี่ยบริการของภาครัฐกว่า 80%สามารถเข้าถึงได้ผ่านระบบออนไลน์แล้วนะครับ นั่นแสดงให้เห็นเลยว่าการเปลี่ยนแปลงสู่ยุคดิจิตอลของเราเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน และแน่นอนว่ามันก็หมายความว่าพื้นที่ให้แฮกเกอร์เข้ามาโจมตีทางไซเบอร์ มันก็ขยายใหญ่ตามไปด้วยเหมือนกัน
แล้วไอ้ความเสี่ยงที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ เราไม่ได้กำลังพูดถึงแค่ไวรัสคอมพิวเตอร์แบบเดิมๆนะครับ แต่เป็นภัยคุกคามที่มีความซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย และที่สำคัญมันส่งผลกระทบต่อข้อมูลส่วนตัวของเราแบบตรงๆเลยด้วย
ภัยคุกคามก็มีตั้งแต่เรื่องที่เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับ อย่างการแฮ็กเพื่อเปลี่ยนหน้าเว็บ ไปจนถึงเรื่องที่มันร้ายแรงกว่านั้นเยอะเลย เช่นการใช้เว็บของรัฐเป็นฐานปล่อยแมลแวร์ หรือว่าขโมยข้อมูลส่วนตัวของประชาชน แต่ปัญหาที่มันเป็นรากเลยนะ ก็คือระบบที่เก่า ขาดการอัปเดต และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การไม่มีมาตรฐานกลางทำให้แต่ละหน่วยงานก็ทำกันไปคนละทิศคนละทาง ซึ่งนี่แหละครับ คือช่องโหว่ขนาดใหญ่เลย
และนี่แหละครับคือที่มาของทางออก คณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่า กมช ได้ประกาศใช้มาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยสำหรับเว็บไซต์ พศ 2568 ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นโล่ไซเบอร์อันใหม่ ที่จะมาปกป้องประเทศของเราครับ
หัวใจหลักของมาตรฐานนี้ก็คือการสร้างกรอบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานหรือ Baseline Security Framework ขึ้นมาครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าแต่ละหน่วยงานสร้างกำแพงป้องกันบ้านตัวเองคนละแบบ บางบ้านก็แข็งแรง บางบ้านก็ไม่แข็งแรง การมีมาตรฐานกลางเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เรามาช่วยกันสร้างกำแพงเมืองที่แข็งแกร่ง และเป็นรูปแบบเดียวกันเป๊ะๆ เพื่อให้ทุกหน่วยงานของรัฐ รวมถึงบริษัทเอกชนที่เป็นคู่สัญญา ต้องปฏิบัติตามเป็นแนวทางเดียวกันทั้งหมด
เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกในรายละเอียดว่าต้องทำอะไรกันบ้างเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจหลักการพื้นฐาน 3 ข้อที่เป็นหัวใจของมาตรฐานฉบับนี้กันก่อน ซึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่า CIA Triad ครับ
ข้อแรกเลยนะครับ confidentiality หรือการรักษาความลับ พูดง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนกับจดหมายในซองที่ปิดผนึกไว้อย่างดีนั่นแหละครับ มีแค่ผู้รับที่ถูกต้องเท่านั้นที่เปิดอ่านได้ ข้อมูลก็เหมือนกัน ต้องมั่นใจได้ว่าจะมีแค่ผู้ที่มีสิทธิ์เท่านั้นที่สามารถเข้าไปดูได้
ต่อมาคือ integrity หรือความถูกต้องสมบูรณ์ของข้อมูล คือมันไม่ใช่แค่ต้องเป็นความลับอย่างเดียวนะครับ แต่ข้อมูลนั้นเนี่ยต้องเชื่อถือได้ด้วย ลองนึกภาพตามสิครับว่าถ้าเราโอนเงินไป 100 บาท แต่ข้อมูลถูกแก้ไขระหว่างทางเป็น 1,000 บาท งานเข้าเลยใช่ไหมล่ะครับ นี่แหละครับคือการรับประกันว่าข้อมูลที่เราเห็นนั้นเป็นของจริงและครบถ้วน ไม่ได้ถูกใครมาแอบแก้ และสุดท้ายคือ availability หรือความพร้อมใช้งาน ลองคิดดูสิครับว่า ถ้ามีข้อมูลที่ทั้งปลอดภัยและถูกต้องเป๊ะๆเลยนะ แต่ระบบล่มเข้าใช้งานไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับ หลักการนี้ก็เลยเน้นว่า ระบบต้องพร้อมให้บริการอยู่เสมอ ตารางนี้ก็สรุปให้เราเห็นภาพรวมของ CIA Triad ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ Confidentiality คือการทำให้ข้อมูลเป็นความลับ ผ่านการเข้ารหัส Integrity คือการรักษาความถูกต้องของข้อมูล เช่นการใช้เทคนิค hashing เพื่อสร้างลายนิ้วมือดิจิทัลเฉพาะตัวให้กับข้อมูล เพื่อตรวจสอบว่าไม่ได้ถูกแก้ไข และ availability ก็คือการทำให้ระบบพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เช่นการมีระบบสำรองเผื่อไว้ในกรณีฉุกเฉิน
เอาล่ะครับ เมื่อเข้าใจหลักการพื้นฐานกันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่ามาตรฐานฉบับนี้มีโครงสร้างหลักๆ 2 ส่วนอย่างไร ซึ่งก็คือส่วนที่เกี่ยวกับนโยบายและบุคลากร และอีกส่วนที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้ในการป้องกันครับ
มาตรฐานนี้มองว่าความปลอดภัยเป็น2มิติที่ต้องไปคู่กันครับ ด้านซ้ายคือการกำกับดูแล อันนี้เป็นเรื่องของคนกับกฎระเบียบ การวางแผน การกำหนดหน้าที่ ส่วนด้านขวาคือมาตรการทางเทคนิค ก็คือการนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้ป้องกันระบบจริง ๆ ลองนึกภาพว่าถ้าเรามีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเลย แต่ไม่มีนโยบายการใช้งานที่ชัดเจน มันก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรครับ
ทีนี้เรามาเจาะลึกในฝั่งเทคนิคกันบ้างนะครับ การป้องกันที่ดีเนี่ยต้องทำในทุกระดับชั้นเลย ตั้งแต่เบราว์เซอร์ของผู้ใช้งาน การส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต ไปจนถึงเว็บเซิร์ฟเวอร์และฐานข้อมูลซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบเลย
และนี่คือตัวอย่างเทคโนโลยีที่มาตรฐานนี้กำหนดให้มีครับ มันทำงานเหมือนเป็นปราการหลายชั้นเลยทีเดียว เริ่มจาก SSL TLS หรือไอคอนรูปแม่กุญแจบนเบราว์เซอร์นั่นแหละครับ ที่ช่วยเข้ารหัสข้อมูล เหมือนส่งจดหมายผ่านท่อลับ จากนั้นก็มี Firewall ที่เป็นเหมือนกำแพงเมืองชั้นนอก คอยสกัดกั้นสิ่งแปลกปลอมเข้ามา ถัดมาเป็น WAF ที่เปรียบเสมือนยามเฝ้าประตู คอยตรวจสอบคำขอที่อันตรายโดยเฉพาะ และยังมี DNSSEC ที่ช่วยให้แน่ใจว่าเรากำลังคุยกับเว็บไซต์ที่ถูกต้อง ไม่ใช่เว็บปลอมที่แฮกเกอร์สร้างขึ้นมา
แต่ไม่ว่าเราจะมีเทคโนโลยีป้องกันดีแค่ไหนก็ตามนะครับ จุดที่มักจะเป็นช่องโหว่เสมอมาเลยก็คือ บัญชีผู้ใช้งานนี่แหละครับ โดยเฉพาะรหัสผ่านที่เดาง่ายหรือถูกขโมยไป ซึ่งมาตรฐานใหม่นี้ได้ให้ความสำคัญและมีมาตรการป้องกันเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ทางออกก็คือ Multi-Factor Authentication หรือ MFA ครับ มันคือการยืนยันตัวตนมากกว่า 1 ชั้น โดยใช้ปัจจัยอย่างน้อย 2 ใน 3 อย่างนี้ร่วมกัน คือ สิ่งที่เรารู้ เช่น รหัสผ่าน สิ่งที่เรามี เช่น โทรศัพท์มือถือ และสิ่งที่เราเป็น เช่น ลายนิ้วมือค่ะ คือต่อให้แฮกเกอร์จะรู้รหัสผ่านของเราไปนะ มันก็ยังติดด่านที่ 2 อยู่ดีครับ พอเรารู้แล้วว่า MFA เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังขนาดนี้ คำถามต่อมาก็คือ แล้วใครบ้างล่ะครับ ที่จะต้องใช้งาน MFA ตามมาตรฐานใหม่นี้ คำตอบชัดเจนมากครับ กลุ่มแรกคือผู้ดูแลระบบและนักพัฒนา เพราะเป็นกลุ่มที่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลได้สูงสุดเลย กลุ่มที่ 2 คือ ผู้ใช้ที่ต้องเข้าถึงข้อมูลที่ละเอียดอ่อน เช่น ข้อมูลทางการแพทย์ และกลุ่มสุดท้ายคือทุกคนที่พยายามเข้าระบบจากภายนอกเครือข่ายขององค์กร การบังคับใช้ MFA กับกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเหล่านี้ ถือเป็นการปิดประตูใส่หน้าแฮกเกอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวครับ
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปกันว่าทำไมมาตรฐานฉบับนี้ถึงเป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับโลกดิจิทัลของประเทศไทย
ประโยชน์ที่เกิดขึ้นนั้นครอบคลุมทุกมิติเลยนะครับสำหรับประชาชนอย่างเราๆ ก็จะได้ใช้บริการที่ปลอดภัยขึ้น ความเชื่อมั่นโดยรวมต่อภาครัฐก็จะดีขึ้น ในฝั่งของนักพัฒนาและคนทำงานไอทีก็จะมีแนวทางที่ชัดเจนในการทำงาน และที่สำคัญที่สุดคือ มันช่วยยกระดับความมั่นคงปลอดภัยของประเทศโดยรวม และยังสอดคล้องกับกฎหมายอื่น ๆ ที่มีอยู่ด้วย
และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ การมองว่าความปลอดภัยเป็นเพียงค่าใช้จ่ายเนี่ย เป็นมุมมองที่อาจจะต้องเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะในความเป็นจริงแล้ว มันคือการลงทุนที่สำคัญที่สุด เพื่อสร้างความไว้วางใจ ซึ่งเป็นรากฐานของทุกบริการในยุคดิจิทัล และเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ